สวัสดีครับ วันนี้พบช่อง Rukby Variety นะครับ วันนี้ผมจะทำการเปลี่ยนแปลงภาษาในเมนูในแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า ttb touch นะครับ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงภาษาในวันนี้นะครับ ก็คือการเปลี่ยนแปลงภาษาจากภาษาอังกฤษนะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ แต่ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการเปลี่ยนแปลงภาษานะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆทำการกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อให้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับไปเปลี่ยนแปลงภาษาจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยนะครับ โดยการเปลี่ยนแปลงภาษาก็จะทำการเปลี่ยนแปลงในแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า ttb touch นะครับผม หลังจากที่เราเปลี่ยนแปลงนะครับจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยนะครับ สิ่งแรกนะครับก็คือเมนูการใช้งานต่างๆนะครับ ก็จะเป็นเมนูที่เป็นภาษาไทยนะครับ ซึ่งแต่เดิมก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ และอย่างที่สองก็คือการทำธุรกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการโอนเงิน การเติมเงินหรือจ่ายบิลต่างๆนะครับ สลิปนะครับก็จะกลายเป็นภาษาไทยด้วยเช่นกัน ซึ่งแต่เดิมเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ครับ คราวนี้เราไปดูวิธีการทำได้เลยครับ ว่ามีวิธีขั้นตอนในการเปลี่ยนแปลงภาษายังไงกันบ้างครับ ครับผมขั้นแรกนะครับ เราก็เข้าไปที่แอป ttb touch นะครับ ครับ เมื่อเข้ามานะครับ ก็จะเจอหน้าจอหลักอย่างนี้นะครับ หน้าจอหลักก็จะสังเกตว่าตอนนี้คือหน้าจอหลักผมเนี่ย transfer pay bill withdraw อะไรพวกนี้ก็จะกลายเป็นภาษาอังกฤษอยู่เนาะ แล้วก็สังเกต good morning ก็เป็นภาษาอังกฤษครับ ไม่มีส่วนไหนเป็นภาษาไทยเลยนะครับ เราก็ต้องเข้าไปตรงเมนูด้านล่างนะครับ เมนูที่เป็นรูปวงกลมสี่อันนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ เมื่อกดเข้าไปนะครับ เราเข้าไปคำว่า setting นะครับ ก็คือการตั้งค่านั่นเองครับ กดเข้าไปเลย เมื่อกดเข้าไประบบจะให้เราทำการใส่รหัสผ่านหกหลักนะครับ เราก็กดลงไปเลยครับ รหัสผ่านเหมือนกับตอนที่เราเข้าใช้งานเวลาโอนเงินนั่นเอง เมื่อกดไปแล้วก็รอสักครู่ครับ ก็จะมาหน้าจอ setting นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราเลื่อนลงไปหาเลยครับ ด้านล่างลงไปข้างล่างครับ มันจะอยู่ล่างสุดเลยครับ ที่เขียนว่า language นะครับ language นี่ก็คือสังเกตไหมครับว่าจะเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ เรากดเข้าไปเลยครับ เพื่อทำการตั้งค่านะครับ เห็นไหมครับ จะมีภาษาไทยเลือกครับ ซึ่งตอนนี้กรอบสี่เหลี่ยมสีส้มเนี่ยจะเลือกอยู่ที่ภาษาอังกฤษ แล้วก็มีจุดไข่ปลาเด่นชัดอยู่ที่ภาษาอังกฤษนะครับ เรากดเป็นภาษาไทยเลยครับ กดเลย พอกดไปปุ๊บนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงนะครับ ก็จะมี pop up icon เขียนว่าเปลี่ยนภาษาสำเร็จนะครับ แล้วก็สังเกตไหมครับ หน้าเปลี่ยนภาษาจากที่เขียนว่า language นะครับ ก็จะกลายเป็นภาษาเขียนว่าภาษาซึ่งเป็นภาษาไทยนั่นเองนะครับ คราวนี้ย้อนกลับไปดูครับ เห็นไหมครับ ภาษาต่างๆ ถูกเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วครับ ผมก็จะย้อนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วมาดูหน้าหลักกันครับ เมื่อกี้ที่เป็นภาษาอังกฤษนะจะเป็นยังไง เห็นไหมครับ เมื่อกี้เห็นว่า good morning ใช่ไหมครับ คราวนี้จะเป็นอรุณสวัสดิ์ครับ แล้วก็มีชื่อผมใช่ไหมครับ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆ ก็จะเป็นภาษาไทยทั้งหมดนะครับ คราวนี้เมื่อเพื่อนนะครับ ได้ทำการโอนเงินนะครับ จ่ายบิลนะครับ ถอนเงิน หรือว่าเติมเงินอย่างนี้นะครับ ทุกๆ ครั้งที่เราทำธุรกรรมในกลุ่มนี้นะครับ เราก็จะได้ e-slip ออกมานะครับ เพื่อใช้ในการเป็นเอกสารว่าเรามีการโอนเงินออกไปนะครับ หรือทำการส่งให้คนที่เราทำการโอนเงินให้ว่างั้นเถอะครับผม จากแต่เดิมที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ อยู่ในสลิปก็จะกลายเป็นภาษาไทยทั้งหมดนะครับผม ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการในการเปลี่ยนภาษานะครับในแอปพลิเคชัน ttb touch นะครับจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยนะครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับ ขอบคุณครับที่รับชมคลิปสวัสดีครับ